ดาวพระศุกร์ในทางโหราศาสตร์ถือเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์การเงินการทองและความสุนทรีดาวพระศุกร์จะมีพลังงานของเพศหญิงที่บ่งบอกถึงความสวยงามศิลปะแรงดึงดูดการเข้าสังคมความเห็นอกเห็นใจการแต่งงานและความหรูหราความฟุ่มเฟือย ในจังหวะที่ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ในช่วงระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 27 สิงหาคม ปี 2567 นี้ ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลอย่างไรบ้างนั้นเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smile Payakorn ซึ่งเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์แล้วก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในจังหวะที่ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรโยกย้ายระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 27 สิงหาคม ปี 2567 นะคะ ท่านใดที่ทราบลัคนาราศีเกิดว่าเป็นชาวลัคนาราศีกุมก็สามารถรับชมได้เลยค่ะหากท่านใดไม่รู้ลัคนาเกิดไม่ทราบเวลาเกิดที่แน่นอนก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณนำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตของคุณได้เลยนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมคะดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณค่ะดาวพระศุกร์ได้โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์มาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดตัวคุณค่ะ อิทธิพลของดาวพระศุกร์ที่โคจรเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาครั้งนี้ก็จะให้ผลในแง่มุมของการเปลี่ยนแปลงซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามอาจจะเป็นในแง่มุมของลาภผลผลประโยชน์การเงินรายได้และอาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มหรือการมี partner คู่ค้าคู่สัญญาด้วยเช่นกันค่ะเนื่องจากดาวพระศุกร์โคจรเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิ ปัตตนิเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์การร่วมหุ้นการร่วมลงทุนการเซ็นเอกสารหนังสือสัญญาต่างๆแล้วก็เกี่ยวข้องกับการเดินทางด้วยค่ะชาวลัคนาราศีกุมท่านใดนะคะที่มีคนรักคู่รักอยู่แล้วช่วงนี้จะเป็นช่วงระยะที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นเปล่งประกายค่ะเป็นช่วงจังหวะที่คุณมีความสุขงอมอย่างเต็มที่ชาวลัคนาราศีกุมท่านที่คบหาดูใจกันมายาวนานอาจจะมีเกณฑ์ลงหลักปักฐานได้แต่งงานแต่งการมีความรักกันอย่างดูดดื่มถือว่าเป็นผู้ที่มีความโชคดีในด้านความรักเลยทีเดียวค่ะไม่เช่นนั้นนะคะชาวลัคนาราศีกุมท่านที่คบหาดูใจกันมานานก็อาจจะได้ลงมือทำธุรกิจร่วมกัน ได้ลงทุนร่วมกันได้วางแผนที่จะทำอะไรบางอย่างร่วมกันมีแนวคิดมีทัศนคติมีไอเดียที่เป็นไปในแนวทางเดียวกันก็ได้ค่ะส่วนชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ยังโสดอยู่นะคะช่วงนี้จะได้พบเจอกับคนที่ถูกใจค่ะได้มีผู้คนเข้ามาสานสัมพันธ์เข้ามาจีบเข้ามาชอบตัวคุณเกิดความชอบคอพอใจกันค่ะและเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกุมจะได้เจอกับคนที่มีชื่อเสียงเจอกับคนที่เป็นคนเก่งมีความสามารถด้วยรวมไปถึงคนคนนั้นที่คุณคบหาดูใจกันอยู่อาจจะเป็นที่รักของคนรอบข้างก็ได้นะคะ ในช่วงจังหวะที่ดาวพระศุกร์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดของชาวลัคนาราศีกุมอยู่นั่นก็หมายความว่าเป็นช่วงจังหวะที่คุณคาดหวังในเรื่องการเงินการทองได้ค่ะดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในภพเรือนที่ดีแบบนี้จะส่งผลดีทำให้ทิศทางการเงินหลังจากนี้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีและคล่องตัวมากยิ่งขึ้นการทำมาหาได้การทำงานกิจการธุรกิจหรือแม้แต่งานประจำที่คุณทำอยู่ล้วนแล้วแต่จะส่งเสริมตัวคุณให้มีความประสบความสำเร็จค่ะชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่จะต้องเข้าไปพูดคุยเจรจาต่อรองเกี่ยวกับผลประโยชน์ทางด้านการเงินหรือไปพูดขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องต่างๆหรือขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวรวมไปถึงขอความช่วยเหลือจากคนรักคู่รักก็มักจะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีนะคะทิศทางจะเกิดขึ้นในด้านดีมากกว่าด้านลบ ดาวพระศุกร์ที่โคจรมาสถิตอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระอาทิตย์นี้ก็ถือว่ามาสถิตอยู่ในบ้านเรือนของดาวคู่สมพลค่ะเนื่องจากดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์มีกำลัง6และกำลัง21รวมกันเป็นกำลัง27การที่ดวงดาวโคจรมาเจอกันและได้กำลัง27จะถือว่าเป็นกำลังของดาวคู่สมพล ดาวพระศุกร์อยู่ที่ราศีสิงห์อยู่ในตำแหน่งเดินเสริฐค่ะดังนั้นดาวพระศุกร์จะสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์เพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆประมาณ25วันเท่านั้นแต่อิทธิพลของดาวพระศุกร์นะคะก็จะไม่ได้ส่งผลแค่25วันตรงนี้ค่ะอิทธิพลของดาวพระศุกร์ก็จะส่งผลต่อตัวคุณเป็นระยะยาวหลังจากนี้ด้วยกะเกณฑ์ที่ดีที่เกิดขึ้นต่อชาวลัคนาราศีกุมในระยะนี้นะคะจะส่งผลดีในด้านลาภผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับมาจากเพศตรงข้ามกิจการการงานการพูดคุยการเจรจาการติดต่อการสื่อสารล้วนแล้วแต่จะมีความสำเร็จและราบรื่นดีสมัยมองว่าอุปสรรคปัญหาใหญ่ที่เคยเกิดขึ้นต่อดวงชะตาของคุณนั้นมันมีเกณฑ์ที่จะน้อยลงเบาบางลงและมีเกณฑ์คลี่คลายลงได้ในที่สุดค่ะถือว่าในจังหวะที่ดาวพระศุกร์โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์นี้จะสร้างความโล่งอกโล่งใจให้กับชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างมาก และโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่เคยมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะโดนจ้องจับผิดโดนเพ่งเล็งหรือเคยทะเลาะเบาะแว้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในระยะที่ดาวพระศุกร์โคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิดนี้นะคะปัญหาต่างๆจะเบาบางลงผู้หลักผู้ใหญ่จะสนับสนุนและ support ตัวคุณมากยิ่งขึ้นเมื่อก่อนอาจจะมองไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณระยะนี้นะคะก็จะผลักดันตัวคุณเห็นถึงศักยภาพและให้โอกาสตัวคุณเป็นอย่างดีค่ะ และถ้าเราจะมองในแง่มุมของธุรกิจการงานการค้าขายนะคะในจังหวะที่ดาวพระศุกร์โคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิดธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินความสวยความงามเครื่องสำอางเครื่องประดับหรือแม้แต่ธุรกิจการท่องเที่ยวการบริการเครื่องอุปโภคบริโภคการเกษตรนะคะจะมีความราบรื่นและมีความคล่องตัวชาวลัคนาราศีกุมก็ต้องพยายามจัดการหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะส่งเสริมการตลาดส่งเสริมการขายจัดโปรโมชั่นหรืออาจจะเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดต่างๆนานาก็ได้ในช่วงกลางเดือนสิงหาคมปี 2567 ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่ราศีสิงห์ก็จะเป็นช่วงจังหวะที่จะส่งเสริมผลักดันดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมให้คุณนั้นมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากขึ้นค่ะคำว่ามีเสน่ห์ตรงนี้นะคะไม่ได้ดึงดูดเฉพาะในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์เท่านั้นแต่เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดในทุกๆด้านของชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความสัมพันธ์กับคนรอบข้างมิตรไมตรีที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานหลายสิ่งหลายอย่างก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางและลงรอยมากยิ่งขึ้นแต่สิ่งที่โดดเด่นอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีกุมนั่นก็คือการได้รับความร่วมมือจากเพศตรงข้ามหรืออาจจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน support ในด้านใดด้านหนึ่งของตัวคุณค่ะถ้าเป็นในแง่มุมของคนรักคู่รักนะคะเวลาที่ตัวคุณมีปัญหาคนรักคู่รักเขาจะไม่ปล่อยให้คุณโดดเดี่ยวหรือต้องสู้กับปัญหานั้นเพียงลำพังค่ะเขาจะมาเป็นแรงผลักดันจะมาเป็นฟันเฟืองที่จะช่วยคุณแก้ปัญหาไปพร้อมๆกันทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันสุขก็สุขด้วยกันเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะได้รับความร่วมมือจากคนรักคู่รักเป็นอย่างดีและชาวลัคนาราศีกุมคะถ้าเป็นในแง่มุมของ partner หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาหรือเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะเจอกับเพื่อนร่วมทีมที่เก่งๆเจอกับหุ้นส่วนที่มีความฉลาดปราดเปรียวเจอกับคนที่มีความชำนิชำนาญในด้านนั้นๆค่ะส่งผลทำให้การทำงานของชาวลัคนาราศีกุมก็มีความง่ายมีความสำเร็จได้ไวขึ้นหรือเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ชาวกุมท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยค่ะ สิ่งใดที่ดีก็ขอให้คุณน้อมรับเอาไว้ สิ่งใดที่ต้องพึงระมัดระวังก็ขอให้คุณรอบคอบ ใช้สติดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ